เป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
โอ้นี่ล่ะเพิ่นเกี่ยงค่อยลอยคือกันข่อยเพิ่น
แมน
วัดโมลีโลกยาราม
สุดใสเด้นี่ล่ะโอ้จังได๋
สี
ก็ได้
เนาะ
สีเผางามบ่ซ้ำหนึ่งเพิ่นงามได้ล่ะ
รับความเมตตา อนุเคราะห์จากพระสงฆ์เถรานุเถระ
อีหลีได้เกี่ยงค่อยลอย
นานสีเกียงค่อยลอยเบิด
มาเจออาจารย์แทนไทย กับเณรเดี่ยว
พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช
พร้อมกันอาจารย์ลูกศิษย์มาพร้อมกันเหมือนกับเราโดนลุมเลยเนี่ย
มาพร้อมกันวันนี้
ทางกลับไปยังวัด
พยาใส่กันเลย
ผู้งามแต่กี่ผู้ดีแต่เก่า
ของแต่ละรูปแต่ละท่านเลยนะครับ
แม่นผู้โจกแน่นอนอาจารย์คนงาม
แม่ผู้จบกับละแม่แจงน้องผู้งามกับละแม่แจงน้อง
เยี่ยมชมให้กำลังใจภิกษุสามเณร
โอ้ยแต่มัน
วัดโมลีโลกยาราม
เออ
หักแห้งแพ่งกันคือเก่า
ที่กำลัง สอนเล่าเรียน
ว่าคือเก่าคือเก่านั่นล่ะ
พระประเดชการประเรียนธรรมแล้วก็ประเรียนบาลี
สาธุครับสาธุตามมาเยี่ยมยามละเด้อดิเด้อ
มาเยี่ยมยามวัดโมลีสำนักเก่า
ก็หลายรูปนะครับหลายรูปปีนี้จะเรียนพระธรรมคำสั่งสอน
อยู่บ้านใจทองครับอาจารย์
ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านภาษาบาลีแล้วนะครับ
อยู่ดีมีแฮงบ่ครับ เป็นจังไดก็บ่มีแฮง
อีกส่วนหนึ่งก็
ก็
แม่นบ่
มาแต่ทางใดล่ะแม่นี่ แต่ตาอำนาจเจริญ โอ้อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ
เออ
บ่
เออ
อำเภอใด บ่อำเภอราศีสไลย
เก่าตาดิ
ธรรมดาล่ะ
สำหรับกำหนดการนะครับ
เพิ่นพอกันคนด้วยกันเพิ่นพอกัน
สำหรับกำหนดการ นำเรียนให้ พระสงฆ์เถรานุเถระ
เรียนได้ทองในหอดไสแล้ว
พระภิกษุสามเณรพร้อมทั้งศรัทธาญาติ
ทองหอดนาได้แล้ว ไอ้เจ๊เราโอ้ยเก่งเว้ยนี่ใส่จังหนาแล้ว
ได้รับทราบในกำหนดการตามลำดับดังนี้ก่อนนะครับ
โอ้ ยได้บ่ล่ะแม่นได้บ่ล่ะเขาได้หนาที่เจ็ดแล้ว
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพิธีแห่อัญเชิญพระ
แต่คนเก่งมิตรมหาปริญญาในอนาคต
นี่แหละอันอันอยู่
บัญชาสมเด็จพระสังฆราช
ภาคฤดูร้อนแล้วก็มา
เข้าสู่มณฑล
แม่นแม่น
พร้อมกันว่างั้นนี่
พิธีในขบวนแห่นั้นนะครับ
ครับ สูตรสัวลูกเอ้ยสูตรสัว
พระสังฆาธิการผู้ได้เข้ารับ
กลับเราบ่กลับเราบ่
ครับตัววัดวัดโมลีเพิ่นบ่ให้นอนเพิ่นว่า
แม่นกลับแล้ววัดโมลีเพิ่นว่าตาใส่บ่เลี้ยวตาเดียวบ่ลำก็สิเมื่อแล้วเนาะ
ว้าวดาวว้าวดักไว้เลยเดี๋ยวน้อโอ้ย
เออ บ่ดีตัว
แม่นเมื่อก่อนเด้
อีแถลงหลงกินบักย่อมเบิดกะตาเด้
อ
มานี่มาเดี๋ยวกระเป๋ามานี่มาอาจารย์ถวายคาเมซอนน้ำทางมา
เออ สาธุขาน้อยให้ได้บายลุนให้ได้บุญได้หล
อ่าสาธุสาธุ
แม่นคักแต่แม่นเด้อมาเป็นตาไม้ตัวละเดียว
าย โอ้โอ้คืนฮอดตลอดชีวิต
ตามาอยู่เป็นตามาอยู่
วัน โอ้จักกันนี่เนาะ บ๊ายบาย
อ่าอันนี้เดินทางกลับแล้วไว้เดินทางปลอดภัย
เอาไปใช้ดู
เทคโฟโต้วิดีโอ ตัดต่อเรียบร้อย
วันเอฟซีมา เอฟซีมาถามมาส่งเงินป่ะเอฟซีไปยังหลายมาถาม
ย้อนหลังเห็นแต่นี่นี่นะอาจารย์
เออ เอ็มของลูกไป
เอาอาจารย์
เจ้าของแบกหน้าแบกหลังก็โต เขาตาอยู่แบบ
ไปหาไปดูไปดูกระดอกกันไม่มาปอบอยู่เนาะ
หาหมองหาโอ้แต่มันเนียนหลายแต่มันเป็นยิงยางยิงยางเนาะเนียนก็ได้เนาะ
โอ้ย ใกล้สิทำเกมได้ดีกว่า
หลายครับ
โอ้ยมันสิได้สองแสน คุณน่ะคุณน่ะบ๊ายบายคุณน่ะบ๊ายบาย เอฟซี
ลาเด้ออาจารย์ลาละเด้อลาถึงหอธรรมะแก้วบอนข่อยนางเทศนาลาถูกเทียนมาลาเครื่องหอมตั้งไต่ลาไม้ลาไฟเขียนน้อยเดียละดาษซุ่มพุทธาสัตว์เสือให้ยืนมันจะมื่นปีเด้อ
สาธ
ขึ้นหุอนตลอดชีวิตละอาจารย์แม่นอยู่ห่างปานใดเฮาก็ขึ้นหอนกันคือเก่า
อาจารย์ยอมอาจารย์บ่มีเสียงแล้วเอ
แม่นบ่ แม่นบ่โอ
ไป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 แล้วสิบ่เดี๋ยวเมื่อย้อนล่ากันนี่ละ
เล่นหน่อยก็หลายเนาะโอ้ยเป็นยังไง
คุณน่ะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี แต่โอ้ย
โอ้ย เอฟ ซี มาหลาย
ผู้จักอยู่ว่าผู้ใดล่ะนี่แน่นอนผู้ใดนี่
เนี่ยหนัง
กูจักครับ
เนี่ยหนัง
เณรเดี่ยวครับ
เณรเดี่ยว
ติดตาม
แล้วแล้วผู้นี้เด้ผู้นี้เด้ผู้นี้เด้ อาจารย์ไหนอาจารย์เพิ่นนี่นี่บ่ฮู้บ่ได้เด้
ผมเคยเห็น
นั่นเคยเห็นเอาให้เห็นอยู่อาจารย์แท่นไทย เจริญพรโยมโยมกลับแล้วหลบทางโยมเร็ว
ขอบคุณนะพี่มหา
ครับผมครับ
เดี๋ยวสิม่วนไปกันสันป้ามูน
ครับ
ไปไปสิม่วนเป็นทุกคนนั่นล่ะ
ครับขอให้ความรบครับผมเดินทางปลอดภัยไปลูกหลานไป เจริญพรโยมอนุโมทนาสาธุนะ